ผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ประจำเดือนเมษายน 2568 มีผลการดำเนินงานดังนี้ งานการเงิน สกรระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เบิกจ่าย คิดเป็น 85.04% งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ติดป้ายประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1/2568 ร่วมจัดบูธนิทรรศการการประชุมเชิงปฏิบัติการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านเอกสาร เชิงประจักษ์ ระดับเพชร งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรม 2 เมษารักการอ่านให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และแสดงความจงรักภักดีต่อพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบนรถห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ งานไทยทรงดำ งานบุคลากร เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ 3/2568 ผ่านระบบซูม เข้าร่วมการอบรมการพัฒนาสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม รูปแบบออนไลน์ ของศูนย์วิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน สกรระดับอำเภอแก่งกระจาน สกรระดับอำเภอบ้านแหลม และสกรระดับอำเภอท่ายาง ในการศึกษาดูงาน การบริหารจัดการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลท่าตะคร้อ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีวันสงกรานต์ จัดประชุมข้าราชการและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ประจำเดือนเมษายน 2568 ครั้งที่ 4 ร่วมสนับสนุนเครื่องดื่ม จุดตรวจบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ได้เดินทางร่วมแสดงความยินดีกับนางอุณากันไทยถนอม ครูสกร ในการย้ายไปปฏิบัติงานณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านราช เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านเทคโนโลยี ด้วยการใช้ Google Sites ในการจัดการเรียนการสอนได้ทุกที่ Anywhere Anytime ระยะที่ 3 ร่วมต้อนรับนางสาวทิติวรดาเพลิดพริ้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางคู่ และคณะครูที่ได้เดินทางร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวนกฤตา บูรณพงศ์ที่ได้รับการบรรจุตำแหน่ง พนักงานราชการณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมเป็นวิทยากรพัฒนาทักษะการจัดทำสื่อและการสอนสำหรับคลังสื่อดิจิทัล ภายใต้โครงการเพชรบุรี EduHub เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และการนำมาตรฐานการศึกษา ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมาย พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการสร้างพลเมืองคุณภาพ เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนและการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมสานพลังภาคีเครือข่าย ต่อยอดกลยุทธ์สื่อสารการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานมาตรฐานการบริหารสุขภาพ ที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นและเยาวชน เข้าร่วมโครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลยางน้ำกลัดใต้ และได้เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาอเนกประสงค์ให้กับผู้สูงอายุ ร่วมต้อนรับนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะ ในการเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต.อำเภอหนองหญ้าปล้อง ที่ได้รับการประกาศผลการประเมินศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต.นำร่อง พ.ศ. 2567 ในระดับดีเลิศทั้ง 4 แห่ง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันฉัตรมงคล ณ ลำห้วยหินเพลิง ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ สกร.ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน 2568 ขอบคุณค่ะ